สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพี่สะเอิญนั่นแหละต่อเนื่องจาก chapter ที่แล้วเลยก็คือ chapter สิบสอง เราจะไปกันต่อเลยซึ่งทุกอย่างถูก reset หมดแล้วเอาจริงๆตอนแรกผมนึกว่าถ้าวินจับ โอเคต่อนะถ้าวินจับสร้อยแล้วผมนึกว่าวินจะได้ความทรงจำทุกอย่างที่เคยเว้นมากลับคืนมาซะอีกสุดท้ายไม่อะ มาดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ประตู อะ อะไรกัน ไม่ต้องตกใจน้องไม่ได้ผ่าน แบบเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรก น้องผ่านมาแล้ว สี่พันสี่ร้อย กว่าครั้งซึ่งพี่ก็เล่นเกมนี้ไปแล้ว สี่พันสี่ร้อย กว่าครั้ง เอ๊ะ แต่พี่แค่จำไม่ได้ว่าพี่เล่นไปแล้ว สี่พันสี่ร้อย กว่าครั้ง ไม่ เอ๊ะ ไม่คือใคร ทำไมไม่มีเสียงพากย์
อะไรกัน ทำไมห้องนี้ถึงสว่างแบบนี้ล่ะ
แปลกใจไหมที่ชุดตัวเองเปลี่ยนไปนะ
ดาดฟ้าของตึก แล้วมาล่ะ ที่นี่ ฉันเคย ฉันเคยมาที่นี่
รอวาร์ปอย่างเดียวอะเลยไม่กล้าจะพูดอะไร
นานะ พี่อลิส ทุกคน
ถ้าตรงนี้ถ้าจะไม่ผิดต้องเข้าห้องนี้ เอออะไรดำๆติดไปหมดเลยตอนแรกนึกว่าจอเสียใช่ไหม โอ้ยบังวิสัยทัศน์ตัวละคร
เธอกลับมาได้แล้วค่ะ
ริน
ไม่
เธอจำฉันได้หรือเปล่า
อืม ฉัน ฉันจำทุกอย่างได้แล้ว
ระบบโอนถ่ายความทรงจำไม่มีปัญหานะคะ
แล้วคนอื่นๆล่ะ พี่ของฉัน
นานะล่ะ
ขอโทษจริงๆค่ะ ทั้งสองคนนั้นถูกลบความทรงจำไปตั้งแต่โครงการเริ่มครั้งแรกเลยล่ะค่ะ
แป๊บหนึ่งกำลังคิดอยู่ว่างั้นสองคนนี้ก็ไม่เคยงั้นสองคนนี้ก็เล่นครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยเหรอ
งั้น ทำไมไม่โอนถ่ายความทรงจำเหมือนที่ทำกับพวกเรา
คนทั่วไปทำไม่ได้นะคะ พวกเขาจะเสียชีวิตหลังจากที่คลื่นอินิกมาลบความทรงจำทั้งหมดของเขา พวกเขาจะลืมกระทั่งวิธีการหายใจ การกิน หรือการเดิน แต่พวกคุณนั้นพิเศษค่ะ ต่อให้ลบความทรงจำกี่ครั้ง พวกคุณก็จะสามารถเข้าโปรแกรมโอนถ่าย คืนความทรงจำโดยใช้คลื่นอินิกมาแรงสูงได้ โดยไม่เป็นอะไรเลย
งั้น งั้น ที่เราเห็นพี่ กับนานะล่ะ
นั่นคือโปรแกรมจำลองตัวตนพิเศษเฉยๆนะคะ สร้างตัวตนในความคิดจากประวัติการกระทำของพวกเขา
ไม่มีทาง ไม่มีทางที่จะช่วยพวกเขาได้เลยเหรอ เธอบอกว่าพวกเราเคยอยู่ที่นี่ ทำทุกอย่างซ้ำไปซ้ำมา เธอไม่เคยคิดจะหาทางช่วยพวกเขาเลยอย่างนั้นเหรอ
เคยค่ะ แต่ มันไม่มีทาง ที่จะช่วยคนที่ตายไปแล้วได้จริงๆนะคะ แต่ว่า ริน ไม คุณทั้งสองคนสามารถหยุดโครงการนี้ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้คนในอนาคตต้องตายเพื่อโครงการนี้นะคะ หนู หนูแค่อยากจะช่วย ให้พวกคุณได้กลับออกไป หนูแค่อยากจะช่วย
ชาลอต ขอบคุณนะ
ริน
พวกเราจะหยุด พวกเราจะหยุดเรื่องบ้าๆนี่เอง
บอกมาว่าต้องทำยังไง
ต้องตามหาศูนย์รวมความทรงจำของชาลอตให้เจอค่ะ หนูจะขยายช่องว่างของความทรงจำให้ มันจะพาเรา ไปหาจุดศูนย์รวมความทรงจำชาลอตโดยตรงค่ะ
ไปกันเถอะไมค์
อ่ะ ไปจบเรื่องนี้กัน
อ้าย มา
ที่นี่จะเป็นความทรงจำที่ใกล้กับจุดศูนย์กลางความทรงจำของชาลอตมากที่สุดค่ะ เราต้องตามหาชิ้นส่วนความทรงจำในพื้นที่แห่งนี้ เพื่อเปลี่ยนมันเป็นกุญแจอินิกมาสำหรับเข้ารหัสความทรงจำทั้งหมดของชาลอตค่ะ เส้นทางหลังจากนี้จะอันตรายมากๆ เนื่องจากเราอาจจะโดนระบบอินิกมาตรวจจับได้ตลอด ระวังตัวด้วยนะคะริน
แล้วไม้ละจ๊ะไม้ก็อยู่ไม้ก็ตามมาตลอดไม่ใช่หรือ
ไม่เป็นไร ฉันจะระวังตัวให้มากที่สุด
ดีแล้วค่ะ งั้นเรารีบไปกันเถอะค่ะ
อืม
ตามหาตามชาลอตไปชาลอตมันไม่ได้วิ่งมันวาร์ปมันจะตามไปได้ยังไง แต่ก็มีทางเดียวให้ตรง ดีสายเดิมๆไม่เห็นมีอะไรมาไล่เลยเฮ้อหลอกให้กลัว ชิ้นส่วนของความทรงจำของชาลอตอยู่ใกล้ๆนี้นะคะ ตามหาชิ้นส่วนความทรงจำแล้วประกอบมันเข้าด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นนำความทรงจำที่ประกอบใหม่แล้วมาให้หนูนะคะ หนูจะใช้มันเข้ารหัสเพื่อทำเป็นกุญแจอินิกมานะคะ ตามหาชิ้นส่วนมาให้ชาลอตโอเคแสดงว่าตอนนี้มีทางอ่ะไม่ใช่ไม่มีเส้นทางประมาณอุ้ยเยอะมาเอ้าอันนี้ไม่ใช่ทางเหรอผมนึกว่าประตูประเทอมาน่าจะมีแค่สามทางประตูซ้ายเข้าหย่อนไปก็ไม่ดีตรงไปตึงไปก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นทางสายกลางดีที่สุดห้องสมุดเวทเทวรูปองค์ที่เจ็ดชิ้นชิ้นส่วนความทรงจำน่าจะอยู่ในนี้นะคะ รีบตามก่อนที่จะหมดเวลานะคะ ไม่อย่างนั้นระบบอินิกมาจะจับคุณได้ซะก่อน เข้าใจแล้วค้นหาชิ้นส่วนของชาลอตพ่อมึงอ่ะไม่มีอะไรใช่ไหมแต่มีเศษกระจกอ่ะโอ้ผมเดาออกเลยเออโอ้กูติดกูติดสมุดกูเจ็บเบสเตยเวก็กำจัดเอ็กจำกัดหนึ่งทีโอ้โอ้เชี่ยกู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 ตายแล้วเอองั้นงั้นถือว่า survey ก่อนกันรูปปั้นเทวรูปเอ้าไม่ใช่หรอไม่มีไอชิ้นส่วนคืออะไรอ่ะคือรูปปั้นพวกนี้ไม่มีเนี่ยไม่มีจริงๆเราใช้สูตรนี้ได้ไหมออกเข้าใหม่อ่ะเออกลับก่อนดีกว่ากลับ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 หรือว่าเราแตะรูปปั้นก็พอแล้วถ้าใช่ก็ก็อาจจะง่ายอยู่นะที่สามวิจะทันไหมผม สิบเก้าสิบแปดทัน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  ไปไปไป ล็อก เอ๊ะ ฮะ โอ้พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยตัดฉาก ตอนนี้มีสมาธิมาก ที่เห็นผมเงียบๆตั้งแต่ต้นก็คือผมรู้แล้วว่ามันมันอยู่ตรงไหนแต่ตอนนั้นผมเสียเวลามันเลยหมดโอเคไปต่อไปต่อ ครั้งนี้จะทันไหมนอ ถ้าเว้นไม้นะพูดเลยว่าถ้าเว้นไม้คือจบแล้วเว้ย ถ้าเว้นไม้แป๊บเดียวก็เสร็จเวลาเหลือด้วยซ้ำเอาจริงๆอ่ะ เนี่ยแต่เว้นได้เว้นแต่ได้เว้นลินลินก็เดินช้าช้า จะบ้าตาย ชิบหายแล้วเดินพลาดไปรอบหนึ่ง ลงล่างไปทัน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  ลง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  สวย ไป ได้ชิ้นส่วนที่เจ็ดแสดงว่ามีเจ็ดประตูเลยสิเนาะ โอเค มา อ่าเรามีแค่ทาง ตรงนี้ไม่มีทางเหรอถามหน่อยดิ มาจะไม่มีจริงๆงั้นทำไมถึงมีชิ้นส่วนที่เจ็ดกับชิ้นส่วนที่นี่อ่ะ ขวาเข้าใช่ โอเค ลุยต่อ จะได้สบายใจหายห่วงเข้าห้องไข่ไข่ไข่เก่าแล้วห้องห้องคนไข้เก่า ชิ้นส่วนความทรงจำน่าจะอยู่ในนี้นะคะ รีบตามก่อนที่เวลาจะหมดนะคะ ไม่อย่างนั้นระบบอินิมาจะจับคุณได้ซะก่อน เข้าใจแล้ว ค้นหาชิ้นส่วนของชาลอต ครั้งนี้ไม่มีไอ้นี่เลยวะ งั้นขอเดินก่อนเนาะ น่าจะอยู่ลึกแน่เลย เพราะหนึ่งมันให้เวลามา เอ่อไม่รู้ไปซ้ายสุดก่อน ไม่มี ชิบหายแล้ว เอ้าโอ้โหมีเอ้าอยู่นี่ ได้ชิ้นส่วนชาลอตด้านขวาอุ้ยไอ้ง่ายอยู่นี่หว่าห้องนี้ ง่ายกว่าอย่างห้องตรงนั้นอีกอะแล้วก็แค่เดิน ไม่เอาดิไม่เอาอย่างนี้ เอ้ยเลิศเลิศจริง โอ้ โอ้นึกว่าต้อง save หลายรอบ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ารอดแล้ว มา ห้องตรงกลาง กูเก็บไว้เป็น signature เลย มา ไฟล์สิบสาม ประตูกลาง เอ้ย เดี๋ยว เอานะ ความทรงจำนี้ถูกปกป้องด้วยรหัสความปลอดภัย ระบบอินิกมาขออนุญาตปิดกั้นไม่ให้เข้าถึงระบบนะคะ งั้นต้องให้น้องชาลอตประกอบไอ้นี่ละ ประกอบไอ้ชิ้นส่วนของเดิม ตามหาชิ้นส่วน อ่ะ ก็ ก็ได้แล้วไง ครบแล้วเนี่ย เอ๊ะ ทำไมอ่ะ รูปปั้นเทวเก้า รูปปั้น อ่ะ ฮะ ฮะ ประกอบก่อนเหรอ ไม่ ประกอบ เออใช่ ได้เป็นชิ้นส่วนหลักของชาลอต โอเค ตกใจผมนึกว่าบั๊ก ดีมากค่ะ แปลกใจจังที่ไม่มีเสียงพากย์เข้ามา ทีนี้หนูจะได้สามารถเปลี่ยนเป็นกุญแจอินิกมาได้แล้ว รับไว้นะคะ ได้กุญแจปลดล็อกรหัสอินิกมา อ้าวหาย นี่นะเหรอ กุญแจอินิกมานะ มา
เราต้องตามหาชิ้นส่วน ความทรงจำในพื้นที่แห่งนี้ เพื่อเปลี่ยนมันเป็นกุญแจอินิกมาสำหรับเข้ารหัสความทรงจำทั้งหมดของชาลอตค่ะ
หลังจากนั้นเสียงพากย์หนูก็หายไป แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วก็หลังจากนั้นเราจะสามารถหยุดโครงการและออกไปจากที่นี่ได้นะคะ เข้าใจแล้ว ไปกันเถอะชาลอต ค่ะ ริน ตามหาศูนย์กลางของความทรงจำชาลอต ไมค์กลายเป็นตัวประกอบไปแล้วอะ โดนลืมไปแล้วอะพี่ไมค์แล้วว่า โอ้ วิ่งเร็วเกินตัวบั๊กของเกม เร็วเกินหน้าเกินตาเลยต้องโดนตัดบท ปลด ทำการเข้ารหัสอันตรายอันตรายอันตราย พูดว่าเข้าแม่งเลย ตกใจนึกว่ามันจะไล่มา ไม่ตก ไม่ไล่ ไม่ตก ตกใจนึกว่าจะใช้รูปเดิม ทางยาว
ดูเหมือน ระบบอินิกมาจะกันไม่ให้เราเข้าใกล้ความทรงจำของชาลอตนะคะ
เราถึงไปต่อไม่ได้น่ะเหรอ
นำกุญแจไปแตะที่ช่อดอกไม้นั่นเลยค่ะ มันจะเข้ารหัสและปลดพื้นที่ความทรงจำของส่วนนี้ทั้งหมดได้ แต่ระบบมันจะป้องกันตัวเองทันที ด้วยการส่งความทรงจำอื่นๆเข้ามาแทรกแซงตลอดทางที่เราเข้าใกล้ความทรงจำของชาลอตนะคะ และเมื่อเข้ารหัสไปได้แล้ว จนกว่าจะไปถึงความทรงจำของชาลอต หนูจะเข้าไปช่วยคุณไม่ได้เลยนะคะริน
ถึงจะอันตรายฉันก็ต้องทำ ฉันตัดสินใจแล้ว
ใช่ครับ น้องต้องทำครับ ถึงน้องจะไม่ตัดสินใจที่จะไม่ทำ สุดท้ายก็ต้องทำอยู่ดี เพราะว่ามันก็ต้องกลับไปเล่นลูปเดิมอะ
งั้นลงมือเลยค่ะริน
ตะตามหาแกนกลางความทรงจำบันทึกไหมใช่ รูปอินิกมาทำการปิดตัวเองในห้าสิบ วินาที ปัญญาอ่อนเหรอครับพี่ แม่งเอ้ย แม่งเล่นมุกนี้แกโอ้โหกูจะเครซี่กูจะบ้าบอคอแตกคอหอย ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวครั้งเดียวแม่งมาเป็นฝูง ฮะ โอ้ต้องเดินค่อยๆโอเค อย่ามีนะโอ้ไม่มีชิวเลย อ๋อมันหนักเกาะไงเกาะหนักไงเกาะมันหนักอ่ะมันเป็นเหล็กไง ถือเหล็กทั้งตัวไม่แข็งแรงอ่อนแอ โอ้โห โอ้เดินอีกกู กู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  สิบสี่สี่วิ บอกเลยถ้าเป็นไม้นะ ทำการป้อนรหัสโค้ดหนึ่งสิบเอ็ดศูนย์แปด ตามหาโค้ดสิบเอ็ดศูนย์แปดในช่องว่างของความทรงจำแห่งนี้ มืดมากแต่ตรงอย่างเดียวก็พอ โค้ดสิบเอ็ดศูนย์แปด ดอกจัน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Enigma System ฉันยินดีต้อนรับสู่ Enigma System เออ ทำการดาวน์โหลดข้อมูลส่วนกลาง ปิดพื้นที่กั้นความทรงจำทุกขั้นตอนเชื่อมต่อกับศูนย์กลางอีกครั้ง เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Confirm
โอ้
เสียงดังดีจังผมชอบ
พวกเธอทำได้ยังไงกันเนี่ย น่าประทับใจมากๆ นี่มันมันเป็นความสำเร็จเกินกว่าที่ฉันจะคาดถึงซะอีกนะ ยังไม่มีช่วงไหนของความทรงจำที่พวกเธอทำได้แบบนี้เลยนะ
ใครน่ะ
ริน เธออยู่ไหนอะ
ในที่สุดพี่ก็มีบทพี่เงียบกันมาตั้งนานนะครับพี่ไมค์
ฉันไม่เป็นไร แล้วนายล่ะ
ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
ฉันก็เหมือนกัน
โอ้โหฉันต้องขอโทษด้วยฉันลืมดาวน์โหลดภาพสินะ พวกเธอก็เลยมองไม่เห็นกันพอดี รอแป๊บหนึ่งนะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
ลูกตา
อะไรกันนะ
อ้าอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจ อันนี้นะเป็นแค่ภาพเสมือนไม่ต้องกลัวหรอก
แก เป็นตัวอะไรอะ
ฉันนั่นน่ะ อินิกมา อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ชื่อนี้มันโหลเป็นบ้า นี่เป็นโครงการสิ งั้นเรียกฉันว่า เดอะซีก็แล้วกันนะ
เดอะซี งั้นเหรอ
ชื่อโคตรเชย อินิกมานั่นแหละดูดีกว่าเยอะ
ขอเข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน พวกเธอกำลังสงสัยกันอยู่สินะว่า ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับพวกเธอทั้งหมดนี่มันคืออะไรกัน ทำไมพวกเธอถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้
รินคะ ตอนนี้เขากำลังถ่วงเวลาเพื่อเข้ารหัสกุญแจของเราค่ะเขาจะทำให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิม ทำให้รินกับไมค์กลับสู่วังวนเดิมนะคะ
แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะ
เฮ้ยกระซิบอะไรกันเดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งจริงๆซะ ขอพูดต่อนะ โครงการนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อหาคนที่จะเข้ากันได้กับเครื่องอินิกมา ตามวัตถุประสงค์ของดรเรล
จริงสิ ด็อกเตอร์เคลิกนี่ เป็นใครอย่างนั้นเหรอ
อืม ชาลอตไม่ได้บอกเธอหรอกเหรอ
หนู หนูคิดว่า ไม่รู้อาจจะดีสักกว่า นะคะ
งั้นฉันจะบอกให้ ด็อกเตอร์เรลก็คือเขานั่นแหละ ไม่
ฮะ แก พูดบ้า อะไรอะ
เครื่องนี้ไม่ได้อยู่ในยุคของพวกคุณหรอก มันถูกสร้างโดยคุณ และคุณก็เป็นคนเปิดโครงการส่งคลื่นอินิกมาจากอนาคตมาสู่อดีต แต่ก็ทำได้แค่คลื่นควบคุมความทรงจำเท่านั้น เด็กๆชื่อชาลอตเธอเป็นลูกบุญธรรมของคุณในอนาคตเช่นกัน คุณนำเธอมาทดลองโครงการนี้ด้วยกัน
จริงหรือเปล่า ชาลอต
จ้ะ จริงค่ะ
เห็นไหมล่ะ ฉันพูดความจริงทุกอย่างอยู่แล้ว จุดประสงค์ของคุณในอนาคตฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็แค่แค่ทำตามหน้าที่เท่านั้นเอง
ฉัน ฉันฆ่าคนเหรอ
ถึงขั้นชกไปเลยแล้วนะอะไรจะขนาดนั้น
ไม่ ชาลอต ขอร้องล่ะ ฉันรู้ว่าเธอเจ็บปวดเพราะเขา แต่ฉันอยากจะช่วยเขาจริงๆ
แต่ถ้า แต่ถ้าปล่อยเขาไป เขาจะทำแบบนี้อีกนะคะ เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่มีที่สิ้นสุด
ชาลอต ถึงสละชีวิตของฉัน ฉันก็ยอม ฉัน ขอร้อง ขอร้องแล้วนะ ช่วยเขาด้วยเถอะ
ที่ลูกตาของเดอะซีมีทางเชื่อมไปยังความทรงจำของหนู หรือก็คือร่างจริงที่อยู่ในอนาคตของหนูนั่นแหละค่ะ เมื่อเข้าไปแล้ว คุณจะก้าวผ่านกาลเวลาไปยังช่วงอนาคตเพื่อปิดเครื่องอินิกมาจากตัวหนู แต่แน่นอนว่า รีนจะต้องเป็นคนที่ไปแทนตัวหนูนั่นนะคะ แต่มันไม่เหมือนกันที่ว่า คุณจะต้องปิดเครื่องทั้งหมดแทนหนู เพราะความทรงจำของหนูมันไหลมาที่อดีต และมันจะปัดการกระทำของหนูทุกอย่าง
เพราะอย่างนี้ เธอถึงทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ขอบคุณมากนะ
หนูจะตามเข้าไปด้วยนะคะ ยังไง บ้านของหนูก็คือที่นั่นอยู่แล้ว ถ้าออกไม่ได้ หนูก็อยากจะคุยกับคุณพ่อเหมือนกัน
ไปกันเถอะชาลอต
ค่ะ ริน
คิดจะปิดฉันอย่างนั้นเหรอ อย่างโง่ไปหน่อยเลยนะ ทำแบบนั้นนะคนที่ชื่อไม้ก็จะมาทำแบบนี้อีกในอนาคต
ฉันรู้ว่าในใจเขา ต้องมีเหตุผลที่ทำลงไปแน่ แม้ว่า บาปของเขาจะมากแค่ไหนก็ตาม ฉันก็จะอยู่เคียงข้างเขา ฉันจะไม่ปล่อยให้เขาตายแน่
ริน อย่านะ ฉันไม่อยากฆ่าคน ไปมากกว่านี้อีกแล้ว
นายไม่ได้เป็นคนเลวหรอกนะไมค์ เพราะฉันรู้เรื่องนี้ เกี่ยวกับตัวนายมากที่สุดยังไงล่ะ
บ้าเอ้ย อย่าอย่าเข้ามานะ
รีบเร็วเข้าเถอะค่ะริน มันกำลังจะเข้ารหัสสำเร็จแล้ว
ทำลายเดือดตีโอเคไปแล้วลาก่อน ตอนแรกก็กะจะคุยอะแต่ไม่เอาดีกว่ามันสามวิเองอะไอ้สี่วิอะ อ่ะไม่รู้ตรงไปอย่างเดียวนั่นแหละ ทางถ้าคุณไม่รู้จะไปทางไหนก็ไปให้ไปทางตรง
หลังจากนี้ไป ถ้าคุณผ่านไปยังข้างหลังประตูนั้น คุณจะถอยหลังกลับไม่ได้แล้วนะคะริน คุณจะกลาย เป็นผู้ควบคุมอินิกมาตลอดกาล ไม่สามารถออก หรือหนีไปจากมันได้ ถ้าคุณควบคุมมันได้ คุณจะปกป้องไม้ได้นะคะ รวมถึงจะไม่มีใครต้องตายเพราะมันอีก คุณแน่ใจหรือเปล่าคะ ริน
โอ้โห มีทางไม่มีไม่มี choice ให้เลือกเลย
งั้นไปกันเถอะค่ะ
Chapter สิบสาม ตลอดไป ต้องการบันทึกเกมครั้งสุดท้ายหรือไม่ โอเคครับทุกคนสำหรับ chapter นี้ตัดจบไว้ตรงนี้นะครับ พี่ครับเกมจะจบแล้วพี่จะยังตัดจบอยู่ครับใช่ครับ พอดีผม perfect perfectionist นิดๆอยากให้มัน chapter สวยๆ เพราะฉะนั้นผมจะตัดจบแล้ว แล้วก็จะเล่นต่อเนื่องนั่นแหละ คือไปแล้วสวัสดีครับ